เคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงสามารถมุดผ่านช่องแคบๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลย ความจริงที่หลายคนเข้าใจผิดก็คือ แมวไม่ได้ไม่มีกระดูกไหปลาร้านะ แต่ความลับอยู่ที่โครงสร้างกระดูกที่พิเศษกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ มาก กระดูกไหปลาร้าของแมวมีถึง สองร้อยสามสิบ ชิ้น ในขณะที่มนุษย์มีแค่ สองร้อยหก ชิ้น ที่สำคัญกว่านั้นคือ กระดูกเหล่านี้เชื่อมต่อกันด้วยกล้ามเนื้อและเอ็นที่ยืดหยุ่นมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกระดูกสันหลังของแมว มีข้อต่อที่หลวมกว่ามนุษย์ถึง สามสิบ ข้อ นอกจากนี้ แมวยังไม่มีกระดูกไหปลาร้าที่แข็งเกาะติดกับกระดูกอื่นแบบที่เราคิด กฎทองของแมวคือ ถ้าหัวผ่านได้ตัวก็ผ่านได้ เพราะส่วนที่กว้างที่สุดของแมวคือกะโหลกศีรษะนั่นเอง นักวิทยาศาสตร์พบว่า แมวสามารถบีบตัวผ่านช่องที่มีขนาดเพียงครึ่งหนึ่งของความกว้างไหล่ได้ ความสามารถนี้เป็นผลจากวิวัฒนาการเพื่อการล่าเหยื่อในที่แคบ ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณเห็นแมวมุดกล่องเล็กๆ อย่าประหลาดใจเลย หากคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ